ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนด้วยกันในเรื่องของตัวกลางของแสงนะ แสงเนี่ยจะเป็นพลังงานรูปหนึ่งนะคะที่สามารถรับรู้ได้ทางสายตาใช่ไหมคะ เมื่อแสงเดินทางมาที่บริเวณใดบริเวณหนึ่งเนี่ยจะทำให้เกิดความสว่างค่ะ ในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะ ก็จะต้องอาศัยความสว่างนะคะในการใช้ชีวิตนะคะ ในการทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็ทำให้เราสามารถมองเห็นนะคะ สิ่งต่างๆที่เราจะหยิบจับได้นะคะ เมื่อแสงเนี่ยเดินทางเป็นเส้นตรงออกจากแหล่งกำเนิดแสง ไม่ว่าจะเป็นดวงอาทิตย์หรือว่าหลอดไฟนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าแหล่งกำเนิดแสงนะคะ ก็จะเคลื่อนที่ผ่านอากาศหรือว่าสิ่งต่างๆ ทำให้มีผลต่อการมองเห็นของเรานะคะ สิ่งที่กั้นแสงแล้วผ่านได้เนี่ยจะเรียกว่าตัวกลางของแสงนะคะ ส่วนสิ่งที่แสงไม่สามารถผ่านได้เราจะเรียกว่าวัตถุทึบแสงนั่นเองนะคะ วัตถุบางชนิดนะคะก็จะยอมให้แสงผ่านได้มากนะคะ แต่ว่าวัตถุบางชนิดนั้นก็จะยอมให้แสงผ่านได้เป็นบางส่วนเท่านั้นนะคะ บางชนิดเนี่ยแสงผ่านไม่ได้เลยเนาะ เมื่อเราจะทดสอบการมองผ่านวัตถุกั้นแสงนั้นนะคะ เราก็จะพบเห็นว่าแสงเนี่ยเดินทางผ่านวัตถุนั้นได้มากหรือน้อยเพียงใดนะคะ เราจะสามารถมองเห็นวัตถุเป้าหมายที่อยู่ด้านหลังนั้นนะคะ เมื่อเรานำวัตถุนั้นนะคะมาผ่านแสงเนาะ แต่เมื่อเรามองไม่เห็นเป้าหมายหรือวัตถุนั้นนะคะ ก็คือว่าวัตถุชนิดนั้นไม่ยอมให้แสงผ่านได้นะคะ ดังนั้นจึงจัดกลุ่มของวัตถุที่กั้นทางเดินของแสงเนี่ยหรือว่าตัวกลางของแสงเนี่ย เราจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มด้วยกันนะคะ ไปดูพร้อมกันเลยนะคะ กลุ่มที่หนึ่งนะคะจะเป็นตัวกลางโปร่งใสค่ะ ตัวกลางโปร่งใส ยกตัวอย่างเช่นแก้วนะคะ แก้วใสๆเนาะ อย่างเช่นรูปภาพแรกนะคะ โปร่งใสเราจะสามารถเห็นวัตถุชิ้นที่อยู่ด้านหลังนะคะ ได้ชัดเจนนะคะ เห็นได้ชัดเจนเลย ยกตัวอย่างอย่างเช่นรูปแรกนะคะ เป็นบีกเกอร์นะคะ เป็นแก้วใสๆ เราสามารถมองเห็นสิ่งที่บรรจุอยู่ด้านในก็คือน้ำ แล้วก็แท่งแก้วคนสารได้อย่างชัดเจนนะคะ อันนี้เรียกว่าตัวกลางโปร่งใสนะ ในกลุ่มที่สองนะคะเป็นโปร่งแสงค่ะอ่าโปร่งแสงยกตัวอย่างเช่นลูกโป่งนะคะลูกโป่งเห็นไหมคะเราจะเห็นได้ บางส่วนอาจจะ ชัดเจนบ้างไม่ชัดเจนบ้างนะคะถ้ามองผ่านทะลุลูกโป่งไปนะคะ ไม่เหมือนกับตัวกลางโปร่งใสนักเรียนลองเปรียบเทียบดูนะคะอันนี้คือโปร่งแสงแสงสามารถผ่านได้นะคะแต่ว่าแค่บางส่วนเท่านั้นเนาะ และกลุ่มที่สามค่ะเป็น วัตถุทึบแสงนะคะก็คือแสงไม่สามารถเดินทางผ่านได้เลยเนาะยกตัวอย่างเช่น หลังคานะคะหลังคาที่ทึบแสงไม่สามารถเดินทางผ่านได้เลยนะเราจะแบ่งตัวกลางออกเป็นสามกลุ่มด้วยกันค่ะ มาดูค่ะลักษณะนะคะของการเดินทางผ่าน ตัวกลางนะคะการเดินทางของแสงนะคะมาดูตัวกลางที่หนึ่งเลยก็คือตัวกลางโปร่งใสที่คุณครูพูดถึงเมื่อกี้นะคะแสงสามารถเดินทางผ่านได้หมดเลยตอนนี้คุณครูจะให้ลูกศรสีเหลืองๆนะคะแทนแสง เห็นไหมคะการเดินทางผ่านตัวกลางโปร่งใสก็จะสามารถเดินทางผ่านไปได้หมดเลยเนาะ มาดูค่ะรูปภาพที่สองตรงกลางนะคะ เป็นตัวกลางโปร่งแสงค่ะ ซึ่งแสงจะสามารถผ่านได้แค่บางส่วนเท่านั้นเองนะคะสามารถผ่านได้แต่ว่าผ่านได้แค่บางส่วนนะคะ ต่อไปค่ะตัวกลางทึบแสงค่ะ แสงไม่สามารถเดินทางผ่านได้เลยนะคะจะสะท้อนกลับหมดเลยเห็นไหมคะอ่ะอันนี้คือข้อเปรียบเทียบนะคะการเดินทางของแสงผ่านตัวกลางทั้งสามตัวกลางนะคะ อ่ะมาดูค่ะ ตัวกลางที่หนึ่งนะคะเป็นตัวกลางโปร่งใสนะคะวัตถุที่ทำให้แสงเนี่ยผ่านได้ทั้งหมดเลยเห็นไหมคะผ่านได้ทั้งหมดเลยก็ได้แก่นะคะแก้วน้ำ แก้วใสๆนะคะอ่ากระจกใส อันนี้ไม่ใช่กระจกที่เรา ส่องนะคะอันนี้เป็นกระจกใสที่สามารถมองผ่านทะลุได้เลยแล้วแสงก็สามารถผ่านได้หมดด้วยนะคะถุงพลาสติก นะคะอันนี้แสงก็สามารถผ่านได้หมดเลยเนาะสังเกตได้จากการที่เราเนี่ยสามารถมองเห็นวัตถุได้ชัดเจนค่ะผ่านตัวกลางโปร่งใสเราจึงใช้วัตถุชนิดนี้นะคะทำหน้าต่างหรือว่าทำแว่นตานะคะ ก็จะสามารถเห็นวัตถุต่างๆได้ชัดเจนนะคะตัวกลางโปร่งใส ต่อไปค่ะชนิดที่สองนะคะเป็นวัตถุที่ทำให้แสงเดินทางผ่านได้บ้างนะคะอ่าเป็นแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะเขาเรียกว่าตัวกลางโปร่งแสงนะคะนักเรียนได้แก่กระจกฝ้าเห็นไหมคะกระจกส่วนมากก็จะทำในที่ที่ต้องการแสงนิดนึงแต่ว่าไม่อยากให้เห็นด้านในมากนะคะ อย่างเช่นขวดพลาสติก ขวดพลาสติกสีขุ่นๆเห็นไหมคะหรือกระดาษแก้วที่เป็นสี อันนี้นักเรียนน่าจะเคยใช้นะคะ วัตถุเนี่ยจะไม่สามารถเวลาเราส่องวัตถุเนี่ยเราจะไม่สามารถเห็นวัตถุได้ชัดเจนนะคะเพราะว่าตัวกลางนี้นะคะแสงจะสามารถผ่านได้แค่บางส่วนเท่านั้นเองนะคะบางส่วนเท่านั้นไม่สม่ำเสมอนะคะจึงทำให้มองเห็นวัตถุได้ไม่ชัดเจนนั่นเองนะคะเขาเรียกว่าตัวกลางโปร่งแสงค่ะ และสุดท้ายนะคะวัตถุทึบแสงก็คือแสงเนี่ยไม่สามารถเดินทางผ่านได้เลยนะคะจะสะท้อนกลับหมดเลยก็อย่างเช่นแผ่นไม้อ่าแผ่นไม้ก้อนอิฐนะคะหรือว่าคอนกรีตหรือว่าแผ่นเหล็กต่างๆนะคะปลอดหรือกระจกเงาเวลาเราส่องกระจกเขาเรียกกระจกเงานะคะกระจกที่เราส่องทุกวันในชีวิตประจำวันนะคะกระจกเงาเนี่ยจะไม่สามารถมองทะลุผ่านไป เห็นสิ่งที่อยู่ด้านหลังของกระจกได้นะคะมันจะสะท้อนเห็นตัวเราเองเนาะวัตถุเหล่านี้นะคะก็คือวัตถุทึบแสงนะคะทึบแสงก็คือแสงเนี่ยไม่สามารถเดินทางผ่านทะลุไปได้เลยแม้แต่นิดเดียวนะคะเขาจะสะท้อนกลับมาหมดเลยนะคะหรือหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าดูดกลืนแสงไว้หมดเลยนะคะพลังงานแสงเนี่ยก็จะถูกวัตถุเหล่านั้นเนี่ยกลืนไปหมดเลยนะคะ เราก็จะไม่สามารถเห็น วัตถุที่อยู่ด้านหลังของ วัตถุทึบแสงได้นะคะ คุณครูมีคลิปวิดีโอหนึ่งคลิปวิดีโอนะคะให้นักเรียนได้ชมกันนะคะเป็นการสรุปในเรื่องของตัวกลางของแสง ทั้งสามชนิดเลยนะคะตั้งใจดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมนะคะว่าคุณครูจะมีภาระงานให้นักเรียนได้ทำด้วย
ตัวกลางของแสง
ไฟดับอย่างนี้ถ้าไม่มีเทียนไขแย่เลยเนาะคิด
คิดเบิ้มนายอยู่ตรงนี้หรือเปล่า อ้าว อยู่นี่นี่เองทำอะไรอยู่อ่ะ
เปล่า เราเห็นไฟดับก็เลยมานั่งคุยกันอยู่นี่แหละ
เฮ้ยเบิ้มนายเอาท่อมาครอบเทียนไขทำไมอ่ะ มืดลงกว่าเดิมอีก
นั่นน่ะสิ เมื่อกี้ใช้พลาสติกใส ยังสว่างดีอยู่เลย แต่พอกลับใช้ท่อ พี วี ซี แสงกลับมืดลง ทำไมกันนะเราชักอยากรู้แล้วสิ งั้นเราต้องไปถามครูแก้ว
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน และนักเรียนที่ชมรายการอยู่ด้วยนะคะ
ครูแก้วครับ ถ้าเราเอาสิ่งของต่างกันไปกั้นแสงจากเทียนไข ความสว่างของแสงทำไมจึงไม่เท่ากันล่ะครับ
เก่งมากค่ะน้องคิด ถ้าอย่างนั้นเราลองมาหาคำตอบกันดีไหมคะนักเรียนที่ชมรายการอยู่ด้วยค่ะเราจะไปค้นหาคำตอบพร้อมๆกันค่ะ เริ่มจากระบุปัญหาตั้งสมมุติฐานทดลองรวบรวมข้อมูลและสรุปผลครูจะให้ทั้งสามกลุ่มเริ่มปฏิบัติการกันเลยค่ะ
เก่งมากค่ะน้องคิด ถ้าอย่างนั้นเราลองมาหาคำตอบกันดีไหมคะ นักเรียนที่ชมรายการอยู่ด้วยค่ะ เราจะไปค้นหาคำตอบพร้อมๆกันค่ะ เริ่มจากระบุปัญหา
ครูแก้วให้ทั้งสามกลุ่มเริ่มทำการทดลองโดยให้มองเทียนไขผ่านช่องกระดาษแข็งจากนั้นลองใช้วัตถุต่างๆกั้นช่องกระดาษแข็งเริ่มจากแผ่นพลาสติกใส เราสามารถมองเห็นเปลวเทียนไหมคะ
ครูแก้วให้ทั้งสามกลุ่มเริ่มทำการทดลอง โดยให้มองเทียนไขผ่านช่องกระดาษแข็ง จากนั้นลองใช้วัตถุต่างๆกั้นช่องกระดาษแข็ง เริ่มจากแผ่นพลาสติกใส เราสามารถมองเห็นเปลวเทียนไหมคะ
แผ่นพลาสติกสี กระจกฝ้าหรือกระดาษไข เรามองเห็นเปลวเทียนชัดเจนเหมือนครั้งแรกไหมคะ คราวนี้ลองใช้แผ่นไม้มองเห็นแสงจากเปลวเทียนไหมคะ
เรามองเห็นเปลวเทียนชัดเจนเหมือนครั้งแรกไหมคะ
เอาละค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ การนำวัตถุต่างๆมากั้นแสงแตกต่างกันไหมคะ
ต่างกันครับ
มองเห็นแสงบ้างแล้วก็มองไม่เห็นแสงก็มีค่ะ
มองเห็นแสงไม่ชัดเจนก็มีครับ
ดีมากค่ะ อย่าลืมจดบันทึกสิ่งที่สังเกตเห็นจากการทดลองด้วยนะคะ น้องๆ คะ จากการทดลองโดยใช้วัตถุต่างชนิดกันกั้นแสง เราสามารถสรุปการทดลองได้ว่า วัตถุที่แสงผ่านได้ เราเรียกว่าตัวกลางของแสงค่ะ วัตถุที่มองผ่านแล้ว มองเห็นเทียนไขได้ชัดเจน เราเรียกว่าตัวกลางโปร่งใสค่ะ วัตถุที่มองผ่านแล้ว มองเห็นเทียนไขไม่ชัดเจน เราเรียกว่าตัวกลางโปร่งแสง วัตถุที่แสงไม่ผ่านเลย เราเรียกว่า วัตถุทึบแสงค่ะ วันนี้เราทดลองแล้วพบว่าวัตถุใดเป็นตัวกลางโปร่งใสคะ
กระจกใสครับ
แล้ววัตถุใดเป็นตัวกลางโปร่งแสงคะ
กระดาษไขค่ะ
วัตถุทึบแสงก็แผ่นไม้ครับ
ดีมากค่ะทุกคน อย่าลืมจดบันทึกการทดลองและสรุปผลด้วยนะคะ น้องๆ คะ ในชีวิตประจำวันของเราก็ใช้วัตถุกั้นแสงต่างกัน อย่างเช่น ในบ้านหรือสำนักงาน ใช้กระจกใสบ้าง หรือกระจกฝ้าบ้าง เพื่อให้แสงผ่านได้ต่างกันค่ะ และก็มีการใช้วัตถุทึบแสง เพื่อป้องกันไม่ให้แสงผ่านด้วยเช่นกัน เช่น การใช้ไม้ เป็นฝาบ้าน ผนังปูน เป็นต้น แล้วเด็กๆคิดว่าการละเล่นหนังตะลุงดังภาพนี้ใช้หลักการอะไรคะ การละเล่นหนังตะลุงที่เราเห็นนี้นะคะ เป็นการใช้หลักการที่ให้แสงผ่านตัวกลางทำให้เกิดเงา ส่วนวัตถุทึบแสงที่ไม่ยอมให้แสงผ่าน จะทำให้เกิดเงามืดบนฉากด้านหลังวัตถุ ส่วนบางส่วนของหนังแผ่นตะลุง ก็จะมีทั้งตัวกลางโปร่งแสง และตัวกลางโปร่งใสด้วยค่ะ แล้วน้องๆ ลองเอามือทำเป็นรูปต่างๆ ผ่านแสงไฟแบบนี้สิคะ เกิดอะไรขึ้นที่ฉากทางด้านหลัง สมุดบันทึกช่วยจำ เมื่อแสงกระทบวัตถุต่างกัน จะผ่านวัตถุแต่ละชนิดได้ต่างกัน ทำให้สามารถจำแนกวัตถุต่างๆเหล่านั้นได้ เป็นตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสง และวัตถุทึบแสงค่ะ
อ๋อ พลาสติกใสคือตัวกลางโปร่งใส
ท่อนี้ก็คือวัตถุทึบแสงนี่เอง
คราวนี้แหละฉันจะใช้มือของฉัน ซึ่งเป็นวัตถุทึบแสง ดับตัวกำเนิดแสงไปเลย ฮ่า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 
นายบึ้ม
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอเรื่องตัวกลางของแสงนะคะก็ในการทดลองเนาะก็จะมีเด็กๆนะคะจุดเทียนในที่มืดใช่ไหมคะแล้วก็ลองเอาตัวกลางที่แสงสามารถผ่านได้กับแสงสามารถผ่านไม่ได้นะคะมาทดลองใช่ไหมคะ ผลสรุปก็คือนะคะ แสงที่สามารถผ่านวัตถุที่ เป็นตัวกลางนะคะ สามารถผ่านได้ทั้งหมดนะคะเราจะเรียกว่าตัวกลางโปร่งใสใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าผ่านได้แค่บางส่วนเราจะเรียกว่าตัวกลางโปร่งแสงนะคะแต่ว่าถ้าผ่านไม่ได้เลยเนาะแสงผ่านไม่ได้เลยเราจะเรียกว่าตัวกลางทึบแสงนั่นเองนะคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีเกร็ดน่ารู้นะคะสำหรับวิทยาศาสตร์ มาฝากให้กับเด็กๆดู นะคะ เมื่อแสงนะคะตกกระทบกับวัตถุบางชนิด จะทำให้เกิดเงาด้านหลังของวัตถุนั้นค่ะอ่าเนื่องจากแสงเนี่ยไม่สามารถจะเคลื่อนที่ผ่านตัวตัววัตถุนั้นไปได้นะคะ แต่ว่าบาง วัตถุบางชนิดเช่น กระจกใสแสงก็สามารถเคลื่อนที่ผ่านได้นะคะ เราจึงไม่เห็นเงาของ กระจกนั้นเนาะวัตถุแต่ละชนิดที่แสงตกกระทบนะคะ จึงมีสมบัติในการกั้นแสงที่ต่างกันนั่นเองนะคะ เห็นจากรูปภาพไหมคะ อันนี้เป็นการ เอาไฟฉายนะคะมาส่องมาส่องตัวการ์ตูน เป็น ตัวการ์ตูนเล็กๆนะคะ แล้วก็ส่องเราก็จะมี พื้นหลังเป็นสีขาวเห็นไหมคะ จะเห็นเงานะคะ จะเห็นเงาถ้าเราอยู่ด้านหลังในการมองนะคะ ก็จะเห็นเป็นรูปภาพ เป็นศิลปะที่งดงามนะคะ นักเรียนลอง นำไปเล่นได้นะคะ ลองดูการเคลื่อนที่ของแสงกระทบเมื่อมัน มีวัตถุที่ทึบแสงอยู่ด้านหน้า นักเรียนลองดูนะคะ ลองนำไปเล่นดูก็ได้เนาะ หรือว่าเวลาปิดไฟนอนตอนตอนกลางคืนนะคะ อาจจะเอาไฟฉายมาส่องเล่นแล้วก็ทำมือเป็นรูปนก รูป สุนัข รูปกระต่ายได้นะคะ ก็สนุกสนานแล้วก็ได้ความรู้ในเรื่องของการเดินทางของแสงด้วยเช่นกันนะคะ วันนี้นะคะก็จะมีการบ้านให้นักเรียนทำนะคะ วันนี้จะทำในเล่มแบบฝึก ทักษะวิทยาศาสตร์ของเรานะคะ ในหน้าที่ สิบเก้า และหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ หน้าที่ สิบเก้า นะคะ จะเป็นเรื่องของสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่เราเรียนผ่านไป ใครที่อาจจะลืมไปบ้างนิดนึงสามารถ กลับไปทบทวนในคลิปวิดีโอเรื่องของแรงโน้มถ่วงของโลกได้เลยนะคะ หน้าที่ สิบเก้า การบ้านนะคะ หนึ่งหน้าและหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด อีกหนึ่งหน้านะคะ ในหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด จะเป็นของ สัปดาห์นี้นะคะ เรื่องตัวกลางของแสงนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูกันด้วยนะคะสำหรับก็คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ